คุณโยม คุณโยมเคยไปถวายผ้าไตรแก่พระสงฆ์หรือเปล่า ถ้าไม่เคยนะ อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตนะ มีโอกาสก็ไปถวายผ้าไตร นะ ก็คือมีสบงจีวรสังฆติอย่างเนี้ย อย่างชุดที่อาตมานั้นได้นะได้ห่มอยู่เนี้ย มีอานิสงส์ถึงสี่อย่างนะในการถวายผ้าไตรอ่ะ หนึ่งสามารถตัดบาปออกจากจิตใจของเรา กำจัดกิเลสของเราเนี่ย ไอ้ความตระหนี่ต่างๆของเราเนี่ยจะได้เบาบางลง สองจะยืนจะเดินจะนั่ง นะ จะมีความสุขใจเบิกบาน มีความภาคภูมิใจในบุญกุศลเนี่ยเขาเรียกอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญของเรานะ มีความภาคภูมิใจอิ่มเอิบ สามพ้นจากความยากจนความลำบากขัดสนต่างๆนานาทั้งในภพนี้และในภพหน้า และจะอุดมไปด้วยปัจจัยสี่อย่างสมบูรณ์เลยทีเดียว และก็ข้อที่สี่เกิดชาติใดภพใดนั้นจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม ผิวพรรณผุดผ่องแจ่มใส เนี่ยอานิสงส์ในการถวายผ้าไตรมีมากมายนะ คุณโยมมีโอกาสก็ลองไปถวายดูบ้างนะ ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังดีนะ เจริญพร